การช่วยเหลือและค้นหาเป็นไปอย่างยากลำบากนะคะจากกรณีเหมืองหยกที่รัฐคะฉิ่นของประเทศเมียนมาถล่มในช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่นเมื่อเวลา แปดนาฬิกาค่ะและมีรายงานว่ามีคนเสียชีวิตไปแล้วไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบสอง คนค่ะ
啊啦啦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 ！喂！
วินาทีที่เหมืองหยกในเมืองผากันรัฐคะฉิ่นถล่มถูกบันทึกไว้โดยผู้เห็นเหตุการณ์เจ้าหน้าที่กู้ภัยทำงานต่อเนื่องตลอดทั้งวันเร่งค้นหาผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บจากเหตุดินถล่ม หน่วยดับเพลิงเมียนมาเปิดเผยว่าพบผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย หนึ่งร้อยหกสิบสอง คนและมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกอย่างน้อย ห้าสิบสี่ คน การค้นหาร่างผู้เสียชีวิตต้องยุติลงชั่วคราวเนื่องจากมีฝนตกลงมาเป็นระยะและอาจจะเกิดดินถล่มซ้ำอีก เหตุดินถล่มในเหมืองหยกรัฐคะฉิ่นในครั้งนี้นับว่ารุนแรงที่สุดจำนวนผู้เสียชีวิตสูงกว่าเหตุดินถล่มที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เหมืองแห่งนี้ตั้งอยู่ห่างจากนครย่างกุ้งไปทางเหนือระยะทางประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตรติดกับพรมแดนจีนถือเป็นศูนย์กลางของเหมืองหยกที่ใหญ่ที่สุดในโลกหยกที่ขุดได้ส่วนใหญ่จะถูกส่งขายให้กับผู้รับซื้อชาวจีน Global Witness องค์กรพัฒนาเอกชนระหว่างประเทศทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้งบประมาณจากทรัพยากรธรรมชาติประเมินว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด อุตสาหกรรมหยกของเมียนมาทำรายได้สูงถึงปีละ สามหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ เก้าแสนสามหมื่น ล้านบาท แต่เงินส่วนใหญ่ตกไปอยู่กับกลุ่มนายทหารระดับสูงของเมียนมาคนคะฉิ่นมองว่าพวกเขาไม่ได้รับส่วนแบ่งที่ยุติธรรมจากการเจรจาระหว่างรัฐบาลกับบริษัททำเหมือง